สวัสดีท่านผู้ฟังผู้ดูทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Command and Conquer Red Alert 3 กันอีกครั้งหนึ่งนะโดยในวันนี้เราอยู่กับคุณ อัลวินเทนะครับผม <coughs> เป็นพันธมิตรสีแดงที่ฝั่งขวาบนนะฮะ เล่นสู้กับคุณ War Server นะครับผมเป็นจักรวรรดิแดนอาทิตย์อุทัยสีส้มที่ฝั่งซ้ายล่างนะครับ หรือที่เรียกสั้นๆว่าญี่ปุ่นนั่นแหละ วันนี้อยู่ใน map ที่มีชื่อว่า Battle Base Beta นะฮะ แต่ว่า คลิปนี้เนี่ยไม่เขาเรียกว่าอะไรนะไม่ใช่คลิปจากอีเวนต์การแข่งขันนะฮะนี่เป็นคลิปที่ผู้เล่นเขาเล่นกันแล้วก็อัปโหลดลงอินเทอร์เน็ตนะฮะผมก็ไปโหลดมา cast นะครับผม ถือว่าเป็นการพักผ่อนจากอีเวนต์ล่าสุดนะฮะที่ใช้เวลา cast ในการ เอาใหม่สิที่ใช้เวลาในการ cast นานมากเลยนะหลายวันเลยนะฮะ ทั้งที่มันเล่นอยู่แค่ไม่กี่คู่นะฮะ แต่คู่หนึ่งมันก็เล่นหลายเกมอยู่นะฮะ หลายแมตช์นะฮะ โอเคฝั่งสีส้มนะครับดูเหมือนว่าจะเล่น Dojo Rush ตามปกตินะครับตรงนี้มีโรงทหารสร้างเสร็จแล้วก็เป็น engineer ออกมาใช่ไหมใช่นะฮะ มายึดบ่อน้ำมันนะฮะแล้วตรงนี้เอ๊ะทำไมเขาปั๊ม Imperial Warrior มาเยอะจังเลยฮะ ยังไงครับ คุณอัลวินเทนี่ก็เป็นผู้เล่น ระดับมืออาชีพอยู่นะระดับโปรนะครับลงอีเวนต์มาแล้วหลายอีเวนต์นะฮะ แต่ว่า War Server นี่ก็รู้สึกคุ้นๆอยู่นะแต่ว่าผมจำไม่ได้ว่าเขาเคยลง ทัวร์นาเมนต์หรือเปล่านะฮะแต่ตอนนี้นี่เขามากางโรงฝึกทหารตรงนี้แล้วนะฮะ โอ้มีทหาร <coughs> วิ่งมาเยอะมากครับผมว่าจังหวะนี้นี่ น่าจะมี tank buster มาด้วยนะ มันจะดีมากเลยครับแล้วยังไงครับพับเก็บ MCV แล้วจะไปที่ไหนเอ่ย ถอยหลังเลยครับ มากางแถวนี้หรือเปล่า กางแถวนี้แล้วก็หันหน้าออกมาทางนี้ เขียนไม่รู้นะฮะรู้แต่ว่าตอนนี้นี่ ทหารฝั่งสีส้มเยอะมากแล้วนะ เอามีการสร้างโรงทหารเพิ่มด้วยนะ แล้วยังไงครับสีแดงเล่นอะไรเอ่ย MCV เดี๋ยว ฝั่งสีแดงเล่นเทคสนามบินนะฮะโอ้โหแล้วเปิด tech tier 2มี Cryocopter มาแล้วนะฮะแล้วก็ย่อส่วน MCV นะครับมันจะได้วิ่งเร็วขึ้นนะฮะ อันนี้เป็น tactic ของฝั่งพันธมิตรเลยนะฮะ ในการขยายฐานเพิ่มเติมนะครับเพื่อความรวดเร็วนะฮะเอา อย่างที่บอกนะครับเอาคอปเตอร์มาย่อส่วน MCV นะฮะแล้วก็วิ่งไปที่จุดที่ต้องการเลยนะครับแต่ว่าตอนนี้นี่ฝั่งสี ส้มนี่ก็กำลังวิ่งไปที่จุดที่ต้องการของตัวเองเช่นกันนะฮะและในขณะเดียวกันนะตรงนี้อะไรเนี่ย Cryocopter มาถึงแล้วครับรถเก็บแร่แข็ง ย้อนไปลูกหนึ่งบึมนะฮะเรียบร้อยอู้โรงรถ โรงรถกำลังจะมานะฮะของฝั่งสีส้มนะฮะโอ้ตรงนี้มีการสร้างป้อมด้วยนะ ไม่น่าทันแล้วครับจังหวะนี้เขาย้ายมาตรงนี้แล้วฮะ มาแช่แข็งรถเก็บแร่อีกคันนึงนะฮะจังหวะนี้ย้อนไปอีกหนึ่งลูกบึ้มนะฮะ ส่วนฝั่งสีส้มก็ไม่น้อยหน้านะครับเข้าไปถล่มแล้วฝั่งสีแดงก็ขายทิ้งได้ทันนะฮะ แล้วตรงนี้ยังไงเนี่ยโอ้เอารถเก็บแร่มาหนีตายอยู่ตรงนี้เหรอฮะ <coughs> ฝั่งสีแดงน่าจะขยายฐานลงน้ำได้อยู่นะฮะแต่ตอนนี้ ฮะ MCV อยู่นี่เหรอครับฝั่งสีแดงเขาเล่นอะไรครับเนี่ย โอ้โหแล้วตรงนี้ ยิงบ่อน้ำมันเพลินๆเลยนะฮะฝั่งสีส้ม แล้วทหารสีแดงก็ออกมาเคลียร์แล้วนะครับยิงลูกซองอัดเลยนะครับ damage เยอะมากนะครับแป๊บเดียวแตกนะครับ ตรงนี้เปิดดาบสลับโล่เอาไม่สลับนะฮะโดนลูกซองเป่าหน้าเรียบร้อยนะครับ ส่วนตรงนี้ยังไงเอ่ย เอาแล้วคุณสร้างโรงรถขึ้นมานี่ไม่สร้างเทงูหน่อยนะฮะ สักตัวก็ยังดีโอ้ตรงนี้โอ้ฝั่งสีแดงอ้าว สีส้มกดยอมแพ้ไปแล้วนะฮะโอ้กำลังจะบอกเลยว่าฝั่งสีแดงมาขยายฐานอยู่หน้าบ้านเขาเลยนะฮะ เรียบร้อยนะครับอย่างรวดเร็วนะฮะ3 นาทีกว่าเท่านั้นเองนะครับคุณวอลเซิร์ฟเวอร์ก็ได้กดยอมแพ้ไปชัยชนะก็ได้ตกเป็นของคุณอัลวินเทฝั่งสีแดงนะครับผม ไหนดูซิสิ่งก่อสร้าง มีไม่ถึง10นะฮะแล้ว unit ล่ะ ก็ประมาณนี้นะครับโอ้โหฝั่งสีส้มนี่คือเยอะมากนะฮะ ทรัพยากรสีส้มก็เยอะ เยอะกว่ามาตลอดเลยนะ นะครับอย่างที่เห็นนะฮะแต่ว่าสุดท้ายแล้วฝั่งสีแดงก็ชนะไปนะ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็พอเพียงเท่านี้แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะฮะ และนอกจากนี้ท่านสามารถสนับสนุนเราตามช่องทางที่ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับขอบคุณครับ